ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก ห้า วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อ่า นี่ก็เป็นช่วงนะครับ ร้องไประแวงไปนะครับ ครั้งที่สามแล้วมั้งเนาะก็ เป็นการ ทำอะไรก็ได้ แล้วก็เล่นเกมไป เอ้ย แล้วก็ร้องเพลงไปนะครับ แนวๆนั้นนะครับ โอเค อ่าค่ะได้อยู่ ก็ วันนี้ มันมีข่าววงคาราบาวนะครับ เขาเขาเลิกที่จะทำงานแล้วนะครับ ก็ ผม
แสงตะวัน
เป็น คนที่ชอบฟังเพลงของคาราบาวเหมือนกันนะนะครับ คนหนึ่งนะครับ ก็ เสียใจเหมือนกันนะครับ ก็เลยอยากมีคอนเทนต์นี้เนาะ
แสงตะวัน
ไปดูครับนี่ขอขอข้ามก่อน
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้น ฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่ดาว หมายเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง มองดูฟ้าฝูงนกกาเทียมหากินไปยังถิ่นแดนไกลสุดสายตา
นี้นะครับก็ งั้นก็ไม่เสียเวลาไปฟังเพลงเลย นะครับฟังเพลงก่อนนะ
เหมือนยังเตือนว่าชีวิตเราเกิดมาแสวงหาต่อสู้และดิ้นรนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้ลง คนเป็นคนยอมปะปนด้วยชั่วดีในศักดิ์ศรีมีทั้งจนและร่ำรวย มีความรักเป็นเรื่องราวอันสด สวยความผิดหวังเป็นแค่เรื่องธรรมดา ฟ้าเบื้องบนน้ำเบื้องล่างอยู่ปากน้ำข้ามไปเถิดไปคว้าความใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสั้นก็ตายไปวานหวานโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้ลง แม้ในคืนเดือนดาว มีดยังมีสิทธิ์คิดฝันนั้นเฉิดฉายดุจแสงเทียนนำทางสู่ ไกลดุจหิ่งห้อยพลางพรายในค่ำคืน ยืนเดียวดายในความกลัวหลอกตัวเองเท่ากับเร่งรัดไปสู่ความล้มเหลวยังมีทันได้ลงมือทำดีเลวกลับถูกเปลวไฟความกลัวเผาตัวตนโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ แผ่นฟ้ากว้างเขาสูงใหญ่ยังเคยข้ามฝันงดงามพาห้ำหน่อยเคยข้ามมา ไปยังฝั่งที่ตั้งฝันอันแสนไกลแต่สุดท้ายก็ได้ฝันนั้นมาครอง ลองดูเลยเกิดมาเป็นคนลาวฝันมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสั่งกะตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว Super creep กำลังถูกส่ง
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่ออก ฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิตก้าวไปสู่จุดหมายทั้งเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายก็น่าลอง ลองดูเลยเกิดมาเป็นคนลาวมีรางวัลฝันใฝ่ให้ใฝ่ฝัน มีชีวิตเกิดมาแค่ ครั้งเดียวเท่านั้นอย่าปล่อยมันสั่งกับตายไปวันวันโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือโอ้ชีวิตมีอะไรตั้งเยอะ แยะมีเกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะล่ามันให้อยู่มือ เจอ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  เจอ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 
Nice assist. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เจ้านกเอ๋ยเจ้าเคยอยู่บนกอไผ่ ปู่ขันบทเพลงจากใจ ชมไพรชมพฤกษ์พนา ส่งสำเนียงเสียงธรรมชาติสร้างมา ผสมเสียงเพลงพฤกษา ที่มาของเสียงดนตรี กูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหาอาทร ตอนนี้เราสิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อน ชุ่มชื่นก็กลายเป็นร้อน เป็นแรงระแหงระเหี่ยว ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น อย่างไหนที่เราชอบใจ ความร่ำรวยความยากจนอย่างไหนที่คนชอบกันมันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธารนะมาจากป่าสู่เมืองจากเขาทะมึนหล่อเลี้ยง ผู้คนในแท่งคอนกรีตยามนี้เราจึงมาร้องเพลงเพื่อบอกบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความศิวิไลเมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินว่อนเหลือแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน คนหากินสัตว์ก็หากินเราไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งามคนงดงามน้ำน้ำใจไหลเป็นสายทานชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า ความสมดุล คือคุณตามธรรมชาติ ดินน้ำลมฟ้าอากาศ เติมว่างชุบชีวิตชน หมู่ไม้พัน อยู่กันมาหลายชั่วคน ให้ใบให้ดอกให้ผล ให้คนได้ผลประโยชน์ กูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหาทร ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม้ไม่เหมือนก่อน ชุ่มชื่นกลับกลายเป็นร้อน เป็นแรงระแหงระเหย ความแห้งแล้งความชุ่มชื้น อย่างไหนที่เราชอบใจความร่ำรวยความยากจนอย่างไหนที่คนชอบกันมันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นสายต้นน้ำลำธาร มาจากป่าสู่เมืองจากขอถ้ามันหล่อเลี้ยงผู้คนในแท่งคอนกรีตยามนี้เราจึงมาร้องเพลงเพื่อบอกบรรเลงเสียงเพลงจากใจเมืองนั้นมีความสีวิไลเมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินว่อนเหลือแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน คนหากินสัตว์ก็หากินเราไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งามคนก็งดงามงามน้ำใจไหลเป็นสายทานชุบชีวิตทุกฝ่ายเบิกบานมีคนมีต้นไม้ มีสัตว์ป่า จึงมาร้องเพลงเพื่อบอกบรรเลงเสียงเพลงจากใจเมืองนั้นมีความสีวิไลเมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินว่อนเหลือแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน คนหากินสัตว์ก็หากินเราไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งามคนก็งดงามงามน้ำใจไหลเป็นสายทานชุบชีวิตทุกฝ่ายเปิดบานมีคนมีต้นไม้มีสัตว์ป่า
An enemy has been defeated. Bloodbath!
Heal the world for the future.
Dragon and Slayer have appeared.
เอาดวงใจของเขาใส่ดวงใจ ของเราเราจะรู้ว่าเขา คิดกับเรายังไง คิดอย่างน้นอย่างนี้คิดเอาเองเรื่อยไปไม่ว่าใจของใครย่อมอยากให้ใครเข้าใจ เห็นใจ เอาดวงใจของเราใส่ดวงใจของเขาเขาจะรู้ว่าเราคิดกับเขายังไงคิดอย่างโน้นอย่างนี้คิดเอาเองเรื่อยไปเปิดประตูหัวใจให้ความจริงมันแง้ม ออกมา ออกมา คิดดูก็เบื่อเหลือที่จะคิดนี่แหละชีวิตคิดสั้นคิดยาวคิดไปก็ป่วยการที่จะคิด คิดถูกคิดผิดก็คิดไปคนเดียวเปิดใจให้กว้างเราจะได้เป็นสุขใจมีแต่ทุกข์เป็นใจครับใจแคบ ก็ลดตัวลงหน่อยมาจับเข้าคุยกันจะโกรธกันรักกันก็บอกกันตรงตรง เอาดวงใจของเขาใส่ดวงใจของเราเขาจะรู้ว่าเขา คิดกับเรายังไง คิดอย่างนอนอย่างนี้คิดเอาเองเรื่อยไปเปิดประตูหัวใจให้ความจริงมันแง้ม ออกมา ใจของเราใส่ดวงใจของเขาเขาจะรู้ว่าเราคิดกับเขาอย่างไงคิดอย่างโน้นอย่างนี้คิดเอาเองเรื่อยไปเปิดประตูหัวใจให้ความจริงมันแง้มออกมา
The power returns. For I had no choice.
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เหมือนชีวิตพันผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้าย คืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัว คืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี สีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหนใจเพ้อฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วล่องลอยแรงลมโบก พออับโชคตกลงกลางทะเลใจ ทุกชีวิตดิ้นรนค้นหาแต่จุดหมาย ใจในร่างกายกลับไม่เจอ ทุกที่เกิดซ้ำเพราะใจนำพำเพอ หาหัวใจให้เจอก็เป็นสุข
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เนี่ยตัวนึง ไปต่อก็ได้ครับ น่าเหลือยี่สิบกว่านาทีคิดว่า ยี่สิบเจ็ดเนาะ เจ็ดนาทีครบ เดี๋ยวตรงนั้น
คืนนั้นคืนไหนใจแพ้ตัว คืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสีสีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหนใจเพ้อฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วล่องลอยแรงลมโบก พออับโชคตกลงกลางทะเล ใจ แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เคียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เคียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีตลอดกาล
Your team has destroyed a tower. ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี Dragon and Slayer have evolved. Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว Your tower has been destroyed.
The age of black magic is here.
Out of nowhere! Dominating!